ทางเข้าลำบากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ วันนี้สับปะรดนะคะแม่ควานก็ได้สั่งมาแล้วนะคะ ให้กับแม่น้ำหวานและน้องน้ำมนต์นะคะ โอ้อัดมาเยอะเลยนะคะ ลงลงข้างหลังหมดไหมค่ะพี่ ค่ะ ทางเข้าบ้านเราก็ลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่า ฝนตกหนักนะคะเมื่อคืนโอ้โอ้น้ำมนต์รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ ที่สับปะรดมาถึงนะคะ เหมือนดีใจเลยน้ำมนต์ โอ้ยมีเสียงค่ะแม่แม่มีเสียง เออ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 มีเสียงทั้งแม่ทั้งลูกดีใจทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ จะได้กินต้นสับปะรดนะคะ สับปะรดเนี่ยเรา ถ้าเฉลี่ยแล้วนะคะ เราส่งสั่งมานะคะ ถ้าเป็นปิอัพแบบนี้นะคะ ก็น่าจะ เดือนละ สองคันกับอีกครึ่งนะคะถ้าถ้าตกประมาณสามคันนะคะ กินเยอะนะคะ แม่น้ำหวานกับน้องน้ำมนต์ ไม่เกี่ยวกับหญ้าเนเปียไม่เกี่ยวกับ อ้อยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ก็ สามพันห้าร้อย คะแนนนะคะ ที่เราได้สั่งมาเขาลงให้เรียบร้อยเลยนะคะแม่แม่ เพราะว่าบัตรตะก้างเพิ่นสั่งน้ำบ่ค่ะ อืม คิวหลายเนาะ ขณะคอยสร้างเราทานแล้วนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้แบบสั่งง่ายๆนะคะ ต้องตามคิวเลยนะคะแม่แม่ อืม เพราะว่าน้องช้างหลายเชือกนะคะรถ รถรถวิ่งไม่พอกันแล้วนะคะ <laughs> แม่แม่ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะคะ <laughs> บางทีแม่แม่ เอฟ ซี ก็ ก็ถามกันมาเยอะนะคะ ว่าโอ้ทำไมนานจังเลยนะคะ ตามคิวเลยนะคะ จ้า นี่นะคะ เต็มเลยนะคะ ได้เยอะนะคะ แม่แม่อัดมาเยอะเลย อืมไปเบิ่งสับปะรดไฮไม้เลยมาซะ จ้า โอ้นะคะแม่น้ำหวานกับน้องน้ำมนต์ตื่นเต้นเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ไอ้นะคะ เราสั่งมานะคะ สั่งมาถ้าเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็ เดือนละสามคันนะคะ เฉพาะช้างแม่ลูกนะคะ กินเยอะนะคะ เพราะว่าแม่น้ำหวานต้องให้นมน้ำมนต์เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกมาเลยนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นอยากอุ้ยน้ำมนต์อุ้ยอุ้ยแบกแบกแบก เอ๊ะเอ๊ะออกเขาเลยเขา เขาขึ้นแม่แม่แม่ แม่แม่ โอ้ยอย่าออกมากินสับปะรดนะคะสงสัยหิวมากค่ะรอนาน สงสัยน้ำมนต์บอกว่าหิวต้นสับปะรดนะคะแม่แม่ จะออกมาอย่าเพิ่งออกมาออกมามันยังไม่ได้ ใจเย็นๆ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 ได้กินอยู่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆลูก นานนาน ใจเย็นๆอ้วนอ้วน ยิ่งบอกยิ่งทำนาน น้ำมนต์ <laughs> น้ำมนต์ <laughs> เราสั่งมานะคะก็ พี่ก็ลงให้เรียบร้อยนะคะลงให้เราเรียบร้อยเลยนะคะเราไม่ต้องลงเองนะคะแม่แม่ เมื่อน้ำมนต์จะออกข้างนอกนะคะพ่อควาน ก็ต้องใส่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 โซ่ไว้ก่อนนะคะเพราะว่า ออกมาเนี่ยก็คือแบบ <laughs> ไม่ทันนะคะเพราะพ่อควานจะไปทำธุระ ยังไม่ตัดหญ้าเลยนะคะแม่แม่แต่เช้ามานี้นะคะต้องวุ่นวายหลายเรื่องนะคะ <laughs> น้องก็จะออกมาอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันโยกมันเลยมัน มันหักแล้วนี่
ก็หักกันสิเพราะน้ำมนต์รู้ไงว่าจะได้คอกใหม่ก็จะทำให้พังไปเลย
พังมาได้
<laughs> พังยังไม่ได้คอกยังไม่เสร็จวันนี้ช่างจะมาทำนะคะวันนี้
เดี๋ยวกลตัวนี้
ดูดูทำดูเกาะพ่อไว้ดู
กลนี้ปุ๊บตอกไม้ดีลงอีก
หนู หนูแบบหนูนอนได้แล้วลูก นอนได้แล้วนะน้ำมนต์ น้ำมนต์เจ้ายางสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยางสวัสดีค่ะ
ตาสวยเขาดู
สวัสดีแม่แม่ยางขอบคุณนะคะแม่แม่นะคะที่อุดหนุนผลไม้หนูทุกๆครั้งเลยทำให้เราได้มีอาหารกินไม่อดไม่อยากนะคะ ทำให้น้องกับแม่นะคะมีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์นะคะ
ทำไม
นะคะแม่แม่ กราบขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ตามพ่อไปแล้วนะคะ ตามพ่อไปแล้ว แล้วนะคะแม่แม่ อ่า ทำให้หนูกับแม่นะคะได้กินอาหารที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ เราได้มีคะแนนนะคะไปซื้ออาหารมาให้น้องและแม่นะคะก็ขอกราบขอขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะกราบขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น กำลังใจไม่ว่าจะเป็นความรักความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกทุกท่านนะคะที่เมตตาน้องน้ำมนต์และแม่น้ำหวานนะคะ สงสัยหิวแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้พ่อเอามาให้กินก่อน แม่น้ำหวานก็หิวแล้วนะคะรอนะคะรอเพราะว่าสับปะรดเราหมดแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานกินแต่หญ้าเนเปียนะคะไม่ได้กินสับปะรดนะคะ อ่า หาวหาวนะคะ กราบขอขอบพระคุณนะคะ วันนี้ช่างก็จะมาทำครอกนะคะควันลอยต้องไม่ได้ไปไหนต้องเฝ้าช่างนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วนะคะ วันนี้มาสายหน่อยนะคะเพราะว่า เขาวิ่งหลายเที่ยวนะคะคิวยาวนะคะแม่แม่ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะ ที่มีให้กับครอบครัวพังน้ำมนต์และแม่น้ำหวานนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ขอให้บุญบารมีแม่น้ำหวานและน้องน้ำมนต์ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครอง คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจนะคะที่คอยเมตตาน้องนะคะ ขอบพระคุณจริงๆจากใจเลยค่ะ และเรามาพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ